ขอน้อมกราบองค์พระผู้มีพระภาคเจ้า คุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ธรรมสวัสดีคุณผู้ฟังที่รักทุกท่าน วันนี้ศรัทธาซ่อนธรรม Channel ขอนำเสนอในหัวข้อ ท่านยมชี้เตือน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า คนไทยเตรียมเผชิญกรรมหนัก สามสิ่งนี้จะถูกเปิดเผย คุณผู้ฟังที่รักคะ ฟังแล้วแทบช็อก ท่านยมเปิดนรก เตือนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า คนไทยเตรียมเผชิญสามสิ่งนี้ กรรมหนักจะถูกเปิดเผย คนแบบไหนจะรอด คนแบบไหนจะไม่รอด ท่านยมได้สื่อสารผ่านหมอปลายอีกครั้ง เสียงนั้นไม่ใช่เสียงดังออกมาภายนอก แต่เป็นเสียงที่ดังก้องอยู่ภายในจิต เหมือนคำที่สั่นสะเทือนในกระดูกลึก จนถึงสภาวะที่ไม่ใช่โลกมนุษย์ หมอปลายนั่งสงบ ปล่อยลมหายใจ ไม่ใช่ภาวะนั่งสมาธิแบบรูปแบบ แต่เป็นสภาวะที่ว่านิ่งราวกับเส้นบางๆ ระหว่างโลกมนุษย์และโลกวิญญาณได้เปิดออกเอง คำเตือนจากพระยายมราช ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เสียงนั้นดังขึ้นชัดเจน ปีใหม่ที่กำลังจะมาถึง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า คนไทยต้องเตรียมใจมากที่สุดในรอบหลายสิบปี ไม่ใช่ปีธรรมดา และไม่ใช่ปีที่ทุกอย่างค่อยๆเปลี่ยน แต่จะเป็นปีที่โลกจะถูกเร่งให้เปลี่ยนแบบกระทันหัน เหมือนแรงอัดที่กดมาเป็นเวลาสิบปี แล้วระเบิดพร้อมกันในเวลาเดียว หมอปลายรับคลื่นเสียงนี้ไม่ได้ใช้หูฟัง แต่เป็นการรับรู้ภายในดวงจิต ลักษณะแบบที่หมอปลายไม่ได้คิดเอง แต่เป็นเสียงของพระยายมราชที่สื่อสภาวะตรงเข้ามา พระยายมราชกล่าวว่า ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จะเป็นปีที่มนุษย์ต้องรับผลกรรมร่วมกัน ไม่ใช่กรรมส่วนตัว แต่เป็นกรรมของประเทศ กรรมของโลกที่สะสมกันมานาน พลังการกระทำทั้งดีและร้ายของผู้คน ได้มาถึงจุดที่ต้องชำระและคืนสนอง หมอปลายถามในใจว่า อะไรจะเกิดก่อน เสียงตอบในทันที ไม่แม้แต่เสี้ยววินาทีให้คิดตาม เริ่มจากความกลัวก่อน คนจะเริ่มกลัวทั้งที่เหตุการณ์จริงยังไม่เกิด ความกลัวจะนำเหตุการณ์ตามมา ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ไม่ใช่ปีที่ทำให้คนกลัว แต่เป็นปีที่ความกลัวทำให้เหตุเกิดจริง หมอปลายนิ่งไป เพราะสิ่งนี้คือคำเตือนแบบกลับด้าน ไม่ใช่เหตุสร้างผล แต่กลายเป็นผลสร้างเหตุ สามวิกฤตการณ์ใหญ่ พระยายมราชกล่าวต่อว่า มนุษย์จะต้องเผชิญกับการสั่นสะเทือนสามด้าน ดังนี้ หนึ่ง วิกฤตศรัทธาและระบบเศรษฐกิจ มนุษย์จะเผชิญกับการสั่นสะเทือนทางเศรษฐกิจ ถึงระดับที่คนส่วนใหญ่เริ่มหมดศรัทธาในระบบที่เคยเชื่อ ไม่ใช่เพราะมันพังทันที แต่เพราะคนเริ่มไม่เชื่อระบบนั้นอีกต่อไป เมื่อจิตหมู่ไม่เชื่อ สิ่งนั้นจะสลายลงเอง หมอปลายถามว่าหมายถึงเศรษฐกิจของประเทศไทยใช่ไหม เสียงตอบว่า ใช่ แต่ไม่ใช่เฉพาะประเทศไทย มันคือระดับโลก แต่ประเทศไทยจะได้รับผลกระทบทางจิตแบบรุนแรงที่สุด เพราะคนไทยเป็นชาติที่มีพลังความเชื่อสูงมาก และความเชื่อจะผลักความจริงให้เกิด ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า คือปีที่ความเชื่อของผู้คนจะกลายเป็นพลังของการสร้าง และพลังของการทำลายแบบพร้อมกัน คนจะเริ่มวิ่งหาที่พึ่งทางจิตมากที่สุดในประวัติศาสตร์ยุคใหม่ วัดคนจะแน่น การบนบานจะเพิ่มขึ้น การถือฤกษ์ถือเคล็ดจะมากเป็นพิเศษ ไม่ใช่เพราะอยากรวยเร็ว แต่เพราะไม่มั่นคงในสิ่งที่ยืนอยู่
สอง ภัยธรรมชาติ และธาตุวิปริต ไฟ ดิน น้ำ ลม จะไม่สมดุล ไม่ใช่ลักษณะของภัยเดียว แต่เป็นแบบสลับฉับพลัน ภาคเหนือกับภาคใต้จะมีสภาวะตรงข้ามกันแบบสุดขั้ว ฝั่งหนึ่งจะแล้ง อีกฝั่งจะหนักด้วยน้ำในระยะเวลาสั้นๆ และเปลี่ยนอย่างเร็วกว่าเดิมมาก จนรู้สึกไม่ทันตั้งตัว นี่คือสัญญาณของการเปลี่ยนแปลงระดับโครงสร้างของธรรมชาติ พระยายมราชกล่าวว่า ไม่ใช่เพื่อทำลาย แต่เพื่อปรับสมดุลโลกมนุษย์ ทรยศเหตุมานาน จนโลกวิญญาณต้องรีเซ็ตแบบเร็วและแรงกว่าเมื่อก่อน สาม ความวุ่นวายทางข่าวสารและความจริง สิ่งที่มนุษย์จะรู้สึกก่อน คือความวุ่นวายทางข่าวสาร คนจะเริ่มสับสนว่าอะไรจริง อะไรหลอก อะไรควรเชื่อ อะไรไม่ควรเชื่อ ความจริงจะถูกบิดเบือนได้ง่าย และความโกหกจะถูกทำให้ดูเหมือนจริงมากขึ้น พระยายมราชตอบคำถามหมอปลายที่ว่า เราจะรู้ได้อย่างไรว่าอะไรคือจริงแท้ ท่านตอบว่า ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า คำตอบไม่ได้อยู่ที่ปัญญาภายนอก แต่อยู่ในการวางใจภายในของคนที่ใจนิ่งจะเห็น คนที่กลัวจะสับสน คนที่อยากเชื่อมากไปจะถูกหลอกง่ายที่สุด กลุ่มคนสองประเภทในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า พระยายมราชกล่าวว่า ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า คนไทยจะแตกออกเป็นสองกลุ่มใหญ่ที่สุด คือ หนึ่ง กลุ่มคนที่กลัวและวิ่งหาความช่วยเหลือแบบฉับพลัน ไม่มีบอกความนิ่งและเชื่อทุกอย่างที่ทำให้สบายใจ สอง กลุ่มคนที่ยอมรับความไม่แน่นอน ตั้งหลักขึ้นกลับไปหาความจริงเรียบง่าย และดำเนินชีวิตแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไป หมอปลายรู้ได้ทันทีว่า กลุ่มคนที่สองคือคนที่รอดในปีนี้ จุดเปลี่ยนสำคัญกลางปีและปลายปี กลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จะเป็นช่วงของการสั่นคลอนทางเศรษฐกิจที่กระทบจิตของผู้คนแบบรุนแรงที่สุด ไม่ใช่เพราะขาดเงินทันที แต่เพราะเงินเริ่มไม่มีความหมายเท่าเดิมอีกต่อไป คนจะรู้สึกว่าทำงานเท่าเดิม แต่ได้ผลเท่าเดิมไม่ได้ ความเหนื่อยจะมากขึ้น แต่ผลลัพธ์น้อยลง ทำให้เริ่มตั้งคำถามกับคุณค่าของชีวิต ปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จะเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ด้านจิตวิญญาณของคนไทยทั้งประเทศ คนจะเริ่มรู้สึกว่า สายทางจิต การตื่นรู้ การหาความหมายแท้ของชีวิต จะกลับมามีบทบาทแบบไม่เคยมีมาก่อน ความศรัทธาทางจิตจะมีค่า ความมั่นคงทางวัตถุ และโลกวิญญาณจะเปิดกับคนที่เปิดใจจริง ไม่ใช่คนที่หวังผลตอบแทน บทสรุปและทางรอด หมอปลายถามว่าคนไทยต้องทำอย่างไร เสียงตอบว่า ต้องลดความกลัวลงก่อน ต้องหยุดวิ่งไล่ตามการคาดเดาอนาคตแบบเกินจริง และตั้งมั่นอยู่กับปัจจุบัน เพราะปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จะเป็นปีที่ตัวปัจจุบันต่างหากที่ช่วยชีวิตคนได้ ไม่ใช่เรื่องของความรวยอำนาจหรือความสำเร็จทางโลก คนที่อยู่ได้คือคนที่มี สมาธิกลางใจ ไม่หวั่นไหว ไม่ปล่อยใจไปกับคลื่นข่าวลือ หมอปลายสรุปสารทั้งหมดเพื่อเตือนสติคนไทย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จึงไม่ใช่ปีแห่งการหนี แต่เป็นปีแห่งการยืนและเลือกเส้นทางใหม่ของชีวิตด้วยตัวเอง เมื่อกรรมสามประการกำลังจะถูกเปิดเผย และถูกเปิดออกมาให้เห็นอย่างชัดเจน หนึ่ง ความกลัว อย่าให้ความกลัวสร้างเหตุการณ์ร้าย ความกลัวหมู่อาจสร้างวิกฤตจริงได้ เช่น การกักตุนอาหาร หรือถอนเงิน สอง เศรษฐกิจและศรัทธา เมื่อโลกวัตถุสั่นสะเทือน มนุษย์จะกลับไปหาความมั่นคงทางจิตใจ ผู้คนอาจหันหลังให้ระบบการเงินเดิมๆ และมองหาคุณค่าใหม่ของชีวิต สาม ความจริงและสติ ในยุค post-truth หรือยุคหลังความจริง ข้อมูลข่าวสารจะบิดเบือนได้ง่ายด้วยเทคโนโลยี สงครามข้อมูลจะรุนแรง ผู้ที่รอดไม่ใช่ผู้ที่มีข้อมูลมาก แต่คือผู้ที่มีสติรู้เท่าทันมากที่สุด ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า อาจไม่ใช่ปีที่โลกสิ้นสุด แต่เป็นปีที่มนุษย์เริ่มต้นเข้าใจตัวตนที่แท้จริงของตัวเอง ความเชื่อและศรัทธาเป็นสิทธิส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง สำหรับวันนี้ขอให้คุณผู้ฟังที่รักทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ อย่าเจ็บ อย่าจน คุณพระเทวดาคุ้มครอง สาธุ